ฟบมาแล้วได้ไพ่สี่ดาบ ชาวราศีมิถุน โอ้โห ดาบอีกแล้ว เป็นหวัดเจ็บขาเจ็บคอ หกล้ม นอน ไม่สบายเปล่า นี่นะไพ่แบบนี้มันไพ่ไม่สบายนะยกเว้นคนที่ early หรือคนที่อยากจะพักฟื้น หรือไม่ก็หายไข้แล้วอยากพักฟื้น หายเจ็บป่วย นะระวังไม่สบายระวังนอน ไพ่ไพ่ขี้เกียจกับไพ่ไม่สบายเนี่ยเหมือนกัน <laughs> บางคนมีงานแล้วขี้เกียจเออก็มีบางคนปกติดีก็มีแต่ขี้เกียจ นะ คิดเยอะจนกระทั่งไม่ทำอะไรก็มีนะเพราะฉะนั้นคุณอยู่ในประเด็นไหนพิมพ์บอกหน่อยสิชาวราศีมิถุน คุณขี้เกียจท้อแท้ หมดแรงใจหรือคุณไม่สบาย อ่าเดี๋ยวดูซิ หรือเป็นช่วงสุญญากาศของคุณ เป็นช่วงหยุดนิ่งของคุณ ในช่วงนี้ นะฮะ อาจจะเป็นช่วงหยุดนิ่งก็ได้นะ จะทำยังไงดีว่าอะไรประมาณนี้ช่วงนี้การันตีว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยมีโอกาสเจ็บขา เจ็บข้อเท้า นะครับ เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเอว เจ็บหลังอะไรประมาณนี้ระวังไว้นิดหนึ่งนะเวลาไพ่ขึ้นแบบนี้ นะครับบางคนก็ไม่สบายบางคนก็เจ็บเกี่ยวกับเส้นเอ็นกระดูก บางคนก็พักฟื้นหลังจากที่ทำอะไรมาแล้ว นะครับ โอ้ไพ่ดาบขึ้นเยอะเลยมิถุนเป็นไงจ๊ะ นะครับอย่าไปทะเลาะกับใครนะ สัปดาห์นี้เฮ้ยปลายสัปดาห์ดีขออีกใบอ้าวยังดีอยู่ นะครับดูแลสุขภาพครับใครมีงานแล้วรักษางานครับ อย่าท้อแท้ นะครับ รักษางานไว้ใครมีงานแล้วรักษางานไว้ขอส่งกำลังใจนะ รักษางานของคุณให้งานของคุณพัฒนางานสัปดาห์นี้งานอืดงานเอื่อย งานนิ่ง น้อยใจใครเปล่า นะ มันมีไพ่เกี่ยวกับการน้อยใจคิดเปรียบเทียบคิดเรื่องเก่า น้อยใจบางคนน้อยใจแม่บางคนน้อยใจเจ้านายบางคนน้อยใจเพื่อนฝูง บางคนน้อยใจลูกแล้วแต่ มาแปลมันขึ้นคำว่าน้อยใจ บางคนไม่ได้น้อยใจใคร ใหญ่พอที่จะไม่น้อยใจใครแต่เบื่อเบื่อคนเบื่อสังคมเบื่อ ทำไมเป็นอย่างนี้ ยามดีก็เข้าหา ยามไม่ดีก็ห่างเหินอารมณ์ประมาณนี้อารมณ์แบบนี้มันจะเป็นอารมณ์เบื่อเบื่ออยากอยาก คุณแต่คุณยังไม่สามารถตัดใครได้ทั้งหมดหรอก มันก็แค่อารมณ์เบื่อเบื่ออยากอยากแค่นั้นเอง นะครับบางคนก็กำลังจะเดินทางไปปลีกวิเวกไปโฮมสเตย์ไปรีสอร์ทไปถือศีลไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนปลีกวิเวกหรืออยากอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆก็ได้ นะ ถ้าทำได้ก็ทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณก็จะกลับมาสดชื่นเหมือนเดิม วันที่ไม่ค่อยดีคือวันที่สิบห้านะ วันที่สิบหกโอเคหน่อย ชุ่มชื้นหัวใจหน่อยสิบหกนะครับ ไม่ใช่ชุ่มชื้นหัวใจ โชคนี่ห้าสิบห้าสิบนะ วันที่สิบหก แต่ถือวันที่สิบหกนี่ดี ถ้าจะคุยเรื่องเงินนะ หรือจะงอนง้อคืนดีกับใครอะ เจรจาสิ่งใดวันที่สิบหกดีมากนะครับ วันที่สิบเจ็ด สิบแปด หงุดหงิดใจไม่ได้อย่างใจนะครับ ใจขุ่นมัว วันที่สิบเก้า ยี่สิบ งานเยอะ หรือว่าต้องไปทำงานที่ค้างไว้ให้เสร็จ หรือรับปากใครไว้แล้วต้องไปดูแล ต้องไปคุยกับเขาให้เรียบร้อยแต่ได้ตังค์นะครับ พอเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็มีเกณฑ์เดินทาง ถ้ามีเกณฑ์เดินทางตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็ไม่แปลกนะครับ เงินผ่านไหมสัปดาห์นี้ ถ้าถามว่าในใจรู้สึกว่า อยากจะคุยเรื่องเงินน่ะ อยากจะคุยเรื่องเงินนี่วันที่สิบหกดี แล้วก็วันที่ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบดี ไปคุยเรื่องเงินได้นะ ยี่สิบก็ได้นะครับ ถ้าช็อตจะหมุนเงินได้ ถ้าถามว่าสัปดาห์นี้ คนที่ต้องการหมุนเงินผ่านไหม ตอบว่าผ่าน คนที่ขาดกำลังใจ จะมีคนมาช่วยไหม ช่วย แต่ช่วยได้ไม่หมดนะ ช่วยได้บางส่วนนะครับ ช่วยได้ ที่เหลือเราต้องช่วยตัวเองด้วยนะ อีกเรื่องหนึ่งคือคนที่มีตังค์อยู่แล้วนะ แล้วอยากจะลงทุนในหุ้น อยากจะลงทุนในแชร์ อยากจะลงทุนให้เขายืม หรือเงินกู้แล้ว ห้ามเด็ดขาด ทวงยาก เงินจม การลงทุนที่เราไม่ถนัด หรือการลงทุนที่เราเอาเงินไปฝากให้คนอื่นน่ะ ห้ามนะครับ โอเคไหม อันนี้เป็นเหตุการณ์สัปดาห์เดียว ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีคือตำแหน่งเพื่อน และตำแหน่งคู่ครองคนรัก ถ้าเรามีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่แล้วไปนะ ถ้าคู่ครองคนรักดีอยู่แล้ว ก็รักษาถนอมน้ำใจเขาไว้ แต่ถ้าคู่ครองคนรักยังไว้ใจไม่ได้ แปลกมากสัปดาห์นี้เขาดีกับเรา อืม ไม่รู้ดีเพราะอะไร แต่เขาจะรู้สึกดีกับเรา นะครับ ขอให้สุขภาพของคุณหายและดีขึ้น ขอให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแรงขึ้นนะครับ มิถุน สีขาวกับสีน้ำตาลเป็นสีเสริมดวงชะตานะครับ ระวังการแพ้สารเคมี การไอ การจาม การเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บตะโพก บางคนกดลงไปตรงท้องน้อยก็เจ็บ หรือกดลงไปตรงบริเวณทรวงอกก็เจ็บ สัปดาห์นี้สิ่งที่ดีที่สุดคือดูแลสุขภาพเรา แล้วก็ถ้ามีโอกาสไม่สบายแล้วยังไม่หาย ก็ควรจะหาหมอนะครับ โอเค ถ้ามีปัญหา ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่รู้สึกปวดฟัน หรืออยากจะทำฟันก็ไปทำซะ วันที่ไม่ค่อยดีระวังเรื่องคำพูด ระวังเรื่องความคิด อารมณ์หงุดหงิดที่ต้องควบคุม มันเป็นอารมณ์ร้าย อารมณ์เสียเนี่ย เดี๋ยวมันพัง เดี๋ยวมันทะเลาะคนในบ้าน หรือคนใกล้ตัว ก็คือวันที่สิบห้า สิบแปด สองวันนี้นะครับ โอเคธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟครบทุกธาตุขอให้หายดี นะครับใครที่เพิ่งป่วยไพ่ใบนี้ถ้าเพิ่งป่วย พอกลางสัปดาห์อย่าให้มันย้อนกลับมานะอย่าเพิ่งประมาทแค่นั้นเองขอให้หายดี เลขหน้าไพ่สื่อนำโชคไม่มีนะ ไม่มีอ่ะ อ๋อมีความฝันกับการตีตีเลข หรือฝากคนอื่นซื้อเช่นเช่นฝากแฟนฝากเพื่อน ฝากคนที่เราไว้ใจได้ประมาณนี้ เลขหน้าไพ่คือเลขหนึ่งสี่แปดสาม ครับ